เทียนบูชาพระรัตนตรัย
ชยันโต โพธยาม เรสกยานังนันเดวันดโนเอ วัง วิจโย โห จยาสุจยมังคะเรอปราเจตปันรังเกเสเสปนเวโป อภิเสกสัมปพุทธานังอังคาปันโตปะมุนตันเตสุนังกาตังสุมังคลัง ตังโส เตตังสุขโนสุโม โตจะสุเยตังพระมจาริสุปทังเกนัง กัมมังวาจากัมมังปันทาเกนังปันทาเกนังมโนกัมมังปันเนเตเตปันทัง ปันทังเกนาเนกันตวันนรพันนันเต ปันทังเกเน
บวงสรวงบนรูปเรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อเอามาเป็นของบรรณาการนะครับเนาะแต่มีมาหน้าครับจำนวนจำกัดครับ ครับตอนนี้ไข่จะฮับแจกได้นะครับพ่อนานมาจินราชครับ พ่อนานเป็นนะครับเจ้ากรมพิธีการต่างๆในประเพณีเลี้ยงดงครับก็มารับจากมือพ่อนานมาจินราชได้เลยเนอะ
ก็ ขอเชิญเจ้าที่เชิญผู้ซึ่งกำลังทรงอยู่นี้ออกจากเขตนิดหนึ่งนะครับขอเชิญออกจากเขต
ตอนนี้
ภาพพระพุทธเจ้านิดหนึ่งนะครับ
ครับก็มาเป็นอย่างครับเนื่องจากนะครับไข่ที่มีผมหอมนะครับเป็นผมหอมแล้วส่วนใหญ่เพื่อนก็จะส่งเพราะว่าพื้นที่แห่งนี้เป็นพื้นที่นะครับเพื่อนว่าเป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ ตอนนี้นะครับพ่อปู่นะครับได้เดินทางไปยังลานพิธีเลี้ยงดงนะครับส่วนตรงนี้นะครับก็ผมก็บ่ฮู้เหมือนกันแต่ว่าผมก็อยากบอกว่าลานดงแห่งนี้ถ้าใครมีผมหอมหรือมีขวัญที่จะเป็นม้าขี่ก็สามารถที่จะส่งได้บางคนนั้นขี่ผ่านดงมีคนตักกับพลิกไปเป็นม้าขี่เหมือนกันเพราะฉะนั้นไอ้อย่างก็เกิดในดินแดนมหัศจรรย์แห่งนี้ได้ครับ